หากคุณคิดว่าเงาของคุณไม่มีชีวิต คุณคิดผิด เธอหนีจากเงาของตัวเองมาตลอด แต่เมื่อมันไล่ตามเธอจนมุม เธอจะทำอย่างไร เงาที่ไร้รูปร่าง เงาที่ไม่มีชีวิต หรือมันคือสิ่งที่รอวันตื่นขึ้น เมื่อเงาไม่ได้เป็นแค่ภาพสะท้อน แต่กลายเป็นบางสิ่งที่มีพลังเหนือธรรมชาติ เธอจะควบคุมมันได้หรือไม่ และเมื่อถึงเวลาต้องเผชิญหน้ากับมัน เธอจะเลือกอะไร หนี หรือเผชิญหน้ากับความจริง Lady Detective Shadow สายลมยามค่ำคืนเย็นเฉียบ เงามืดทอดยาวไปตามกำแพงอิฐเก่า เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นคอนกรีตอย่างแผ่วเบา เธอหยุดยืนหน้าโกดังร้าง สถานที่ที่ใครหลายคนไม่กล้าเข้าใกล้ แสงไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะราวกับเตือนให้เธอถอยหนี แต่เธอไม่ใช่คนที่ถอยหลังง่าย ฮ่าฮ่ามีบางอย่างอยู่ข้างใน เสียงในหัวของเธอกระซิบ เธอสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองมา แต่เมื่อหันไปกลับพบเพียงความว่างเปล่า เธอผลักประตูโกดังเข้าไป เสียงบานพับเก่าครางอย่างแผ่วเบา ข้างในเงียบสนิท มีเพียงกลิ่นสนิมและฝุ่นจับหนา เธอก้าวเดินไปข้างหน้าช้า ฮ่าฮ่าเงาของเธอทอดยาวไปตามพื้น แต่แล้ว มันเริ่มเคลื่อนไหวเอง ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เงานั้นไม่ได้เป็นเพียงภาพสะท้อนของเธออีกต่อไป มันยืนขึ้น รูปร่างคล้ายเธอทุกอย่าง แต่ดวงตาเป็นสีดำสนิท ริมฝีปากของมันขยับ เธอมาช้าไป เสียงนั้นแหบพร่าแต่มันฟังดูเหมือนเสียงของเธอเอง เธอถอยหลังหนึ่งก้าวมือแตะที่ปืนข้างเอว แกเป็นใคร เงานั้นยิ้มมุมปาก ฉันคือเธอ แต่เป็นด้านที่เธอไม่เคยยอมรับ อากาศรอบตัวเย็นลง แสงไฟจากด้านนอกเริ่มริบหรี่ ทุกอย่างราวกับถูกความมืดกลืนกิน เสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นของบางสิ่งที่มองไม่เห็น มันกำลังเข้ามาใกล้ และเธอรู้ว่าเธออาจจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่อีกครั้ง เธอกัดฟันแน่น มือข้างหนึ่งยกปืนขึ้นเตรียมยิงใส่เงาประหลาดตรงหน้า แต่ก่อนที่เธอจะเหนี่ยวไกเงานั้นเคลื่อนตัวเร็วกว่าที่เธอคาด มันพุ่งเข้าหาเธอราวกับกระแสน้ำดำมืด แขนของมันยืดยาวออกมาห่อหุ้มร่างของเธอ ความเย็นแล่นปราดไปทั่วผิว เหมือนถูกดึงลงไปในความมืดที่ไร้ก้นบึ้ง เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นในอากาศ ไม่มีใครหนีเงาของตัวเองได้ เสียงนั้นเหมือนเธอเองแต่บิดเบี้ยวและเย็นชา เธอพยายามดิ้นรนร่างกายเริ่มอ่อนแรง เงานั้นค่อยๆซึมเข้าไปในผิวของเธอ ดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจ ความทรงจำเริ่มพร่าเลือน เสียงกรีดร้องดังก้องอยู่ในหัว ไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงของใครบางคนที่กำลังถูกกลืนกิน เธอสะบัดหัวอย่างแรงพยายามขับไล่ความมืดนั้นออกไป มือของเธอสั่นขาของเธอไร้เรี่ยวแรง แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ เธอสูดหายใจลึกกำปืนแน่นและจ่อมันเข้ากับขมับตัวเอง ถ้าแกเป็นฉันจริง แกก็ต้องหายไปพร้อมกัน เงานั้นชะงัก ดวงตาสีดำสนิทสั่นไหว แต่แทนที่จะหวาดกลัว มันกลับยิ้มกว้างขึ้น เธอคิดว่าเธอเป็นคนควบคุมเรื่องนี้หรือ ก่อนที่เธอจะทันเหนี่ยวไกเงานั้นระเบิดออกเป็นไอสีดำ แล้วพุ่งเข้าไปในดวงตาของเธออย่างรุนแรง โลกทั้งใบพลิกคว่ำ ทุกอย่างกลายเป็นสีดำสนิท เธอได้ยินเสียงหัวเราะของมันอยู่ในหัว เสียงที่ค่อยๆกลายเป็นเสียงของเธอเอง ราวกับว่าตัวตนของเธอ ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอพยายามกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกจากลำคอ ความมืดแทรกซึมเข้ามาในทุกอณูของร่างกาย ดวงตาของเธอพร่ามัวทุกอย่างสั่นไหว เหมือนมีบางสิ่งกำลังฉีกกระชากจิตใจของเธอออกเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่าเธอรู้สึกได้ว่าเธอกำลังหล่นลงไป ร่วงหล่นร่วงลึกเข้าไปในเงามืดที่ไร้ก้นบึ้ง หัวใจเต้นระรัว เธอพยายามขยับมือแต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เสียงหัวเราะดังก้องอยู่ในหัว ไม่มีเธอไม่มีฉัน มีเพียงเรา เธอกัดฟันแน่น ไม่ เธอจะไม่ยอมให้มันควบคุมเธอ เธอหลับตาตั้งสติ ถ้าเธอคือเงา และเงาคือเธอ เธอก็ต้องหาทางใช้มัน เธอสูดลมหายใจลึก จิตใจของเธอเริ่มรวมศูนย์ ความมืดรอบตัวเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง เธอค่อยๆลืมตาขึ้น และพบว่าตัวเองยืนอยู่กลางโกดังอีกครั้ง แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลกกลายเป็นสีขาวดำ อากาศรอบตัวหนักอึ้ง เงาของเธอไม่ได้ทอดลงบนพื้นอีกต่อไป แต่มันยืนอยู่ข้างๆ เธอจ้องมองเธอด้วยดวงตาว่างเปล่า ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม มันเอ่ยเสียงเรียบ เธอไม่ตอบแต่รับรู้ถึงพลังที่กำลังไหลเวียนอยู่ในร่าง เธอยกมือขึ้น เงาของเธอเคลื่อนไหวตามแต่ไม่ใช่เพียงแค่ภาพสะท้อน มันขยับอย่างมีชีวิต เธอกำลังควบคุมมัน หรือมันกำลังควบคุมเธอ เธอหรี่ตามองไปยังโกดังว่างเปล่า บางสิ่งในตัวเธอเปลี่ยนไปแล้ว และเธอไม่แน่ใจว่าเธอยังเป็นคนเดิมอยู่หรือไม่ เธอยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน ความรู้สึกหนักอึ้งยังคงกดทับร่าง เงาที่เคยอยู่ใต้เท้าตอนนี้กลับยืนเคียงข้าง มันจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธอไม่อาจอ่านออก เธอไม่เหมือนเดิมแล้ว เสียงของมันดังขึ้น แต่เธอรู้ดีว่าเสียงนั้นก้องมาจากภายในตัวเธอเอง เธอยกมือขึ้นมอง ปลายนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะพลังที่ไหลเวียนอยู่ภายใน เธอรู้สึกถึงมัน ความมืดที่ไม่ได้คุกคามอีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของเธอ เงานั้นก้าวเข้าใกล้ และเมื่อเธอมองมันอีกครั้ง เธอเห็นใบหน้าของตัวเองสะท้อนอยู่ในดวงตาของมัน เธอไม่ได้ถูกมันกลืนกิน และมันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของเธออีกต่อไป มันคือเธอ และเธอ คือเงา เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางด้านหลัง เธอหันขวับ ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูโกดัง ชุดสูทดำของเขาตัดกับความมืดรอบตัว เขาจ้องมองเธอด้วยสายตาสงบนิ่ง ในที่สุดเธอก็ตื่นแล้ว เสียงของเขาเยือกเย็นแต่ทรงอำนาจ เธอหรี่ตาลง สัญชาตญาณบอกเธอว่าเขารู้มากกว่าที่เขาพูด และบางที ทั้งหมดนี้อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ เธอบีบกำมือแน่น เงาที่อยู่ข้างกายเริ่มเคลื่อนไหวตามใจเธอ ชายคนนั้นยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่ง เธอสูดหายใจลึก ร่างกายของเธออาจเปลี่ยนไป แต่จิตใจของเธอยังเป็นของเธอ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เธอจะเป็นฝ่ายเลือกหนทางของตัวเอง ไม่ใช่เงา และไม่ใช่ใครทั้งนั้น เธอจ้องมองชายคนนั้น มือของเธอยังคงกำแน่น เงาข้างกายขยับเล็กน้อยราวกับมันสัมผัสได้ถึงแรงกดดันในอากาศ คุณเป็นใคร เธอถามน้ำเสียงแข็งกระด้าง ชายคนนั้นไม่ได้ตอบในทันที เขาเพียงก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว สายตาของเขายังคงจับจ้องมาที่เธอ ราวกับกำลังประเมินบางสิ่ง ฉันคือคนที่เธอควรจำได้ คำพูดของเขาทำให้เธอชะงัก เธอเพ่งมองใบหน้าของเขาพยายามค้นหาความทรงจำ แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นเพียงช่องว่างอันว่างเปล่า เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่บีบรัดอยู่ในหัวใจ เหมือนมีบางสิ่งขาดหายไป เหมือนกับว่าเธอไม่เคยรู้จักตัวเองจริงๆมาก่อน ฉันไม่รู้จักคุณ เธอตอบเสียงเรียบ ชายคนนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่าแต่ในแววตาของเขามีบางสิ่งที่แตกต่างออกไป ราวกับว่าเขารู้คำตอบอยู่แล้ว ไม่นาน เธอจะจำได้เอง ทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวสั่นสะเทือน เงาข้างกายเธอกระตุกอย่างแรง เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างพุ่งเข้าสู่ร่าง หัวใจของเธอเต้นถี่รัว ชายคนนั้นก้าวถอยหลังชูมือขึ้นเล็กน้อย และนั่นคือวินาทีที่เธอเห็น เงาของเขาไม่มีอยู่เลย ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เลือดในกายเย็นเฉียบ นี่ไม่ใช่คนธรรมดา นี่คือบางสิ่งที่อยู่เหนือกว่าความเป็นมนุษย์ เธอถอยหลังหนึ่งก้าว แต่เงาของเธอกลับก้าวไปข้างหน้าเอง เธอเป็นส่วนหนึ่งของมันอยู่แล้ว ชายคนนั้นพูด เสียงของเขาเหมือนก้องมาจากทุกทิศทาง เธอพยายามต่อต้าน แต่ความมืดเริ่มแทรกซึมเข้ามาอีกครั้ง ดวงตาของเธอเริ่มพร่า ภาพตรงหน้ากลายเป็นสีดำและสีขาว และก่อนที่เธอจะหมดสติ เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน คือเสียงของเงาของเธอเอง ยินดีต้อนรับกลับบ้าน เธอรู้สึกเหมือนกำลังล่องลอย ไร้ทิศทางไร้น้ำหนัก รอบตัวมีเพียงความมืด เย็นยะเยือกและเงียบงัน เธอพยายามขยับตัวแต่ร่างกายกลับหนักอึ้ง เสียงหัวใจของเธอเต้นแผ่วเบา ช้าและช้าลง เธอกำลังจมดิ่ง หรือบางที เธออาจกำลังถูกดูดกลืน แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวของเธอ เสียงของตัวเธอเอง ตื่นขึ้นมา ภาพหนึ่งฉายวาบเข้ามาในจิตใจ เด็กหญิงตัวเล็กๆนั่งอยู่ในห้องมืด เธอกำลังร้องไห้ ร่างของเธอสั่นสะท้านแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มีบางอย่างอยู่ตรงหน้าเด็กคนนั้น เงาดำขนาดมหึมาที่ไร้รูปร่างแน่ชัด มันเอื้อมมือออกไป และเด็กหญิงคนนั้นก็หยุดร้องไห้ทันที ราวกับเธอถูกกลืนหายไปในเงามืดนั้น เธอรู้สึกเหมือนถูกกระชากออกจากร่าง ลมหายใจของเธอกลับมาอย่างรุนแรง เธอลืมตาโพลง ร่างกายกระตุกอย่างแรง และพบว่าตัวเองนอนอยู่กลางห้องสีดำสนิท ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่าง มีเพียงเธอและเงาของตัวเอง มันไม่ได้เคลื่อนไหวตามเธออีกต่อไป มันยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ยิ้มเยือกเย็น ในที่สุดเธอก็จำได้แล้ว เธอหอบหายใจหนัก เหงื่อเย็นชื้นไปทั่วแผ่นหลัง เธอค่อยๆลุกขึ้น ภาพเด็กหญิงตัวเล็กๆยังคงก้องอยู่ในหัวของเธอ เด็กคนนั้นคือฉัน เงานั้นพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าและฉันอยู่กับเธอเสมอมา เธอกำหมัดแน่น ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น นี่ไม่ใช่เพียงแค่เงาของเธอ แต่มันคืออดีตของเธอเอง ความทรงจำที่ถูกลืม ความกลัวที่ถูกกดทับ และตอนนี้ มันกำลังจะกลืนกินเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอจะไม่หนีอีกแล้ว เธอจะเป็นฝ่ายควบคุมมันเอง เธอจ้องตาเงานั้น สูดหายใจลึก และเอื้อมมือไปข้างหน้า เธอเอื้อมมือไปข้างหน้า เงานั้นไม่ขยับไม่ถอยหนี มันเพียงจ้องมองเธอด้วยดวงตาว่างเปล่า ปลายนิ้วของเธอสัมผัสมัน เย็นเฉียบลื่นไหลราวกับหมอกดำที่ไร้รูปร่าง แต่แทนที่มันจะกลืนกินเธอ เธอกลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไป พลังงานบางอย่างไหลเข้าสู่ร่าง หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เธอไม่ได้ถูกควบคุมอีกต่อไป เธอกำลังหลอมรวมมันเข้ากับตัวเอง เงานั้นเริ่มบิดเบี้ยว สั่นไหว สีดำเข้มกลืนเข้ากับผิวของเธอ เธอรู้สึกถึงมันในกระแสเลือด เป็นส่วนหนึ่งของเธอ แต่ไม่ได้ครอบงำเธออีกแล้ว เงานั้นไม่ได้เป็นศัตรูของเธอ มันคือพลังของเธอเอง เธอลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอเปล่งประกาย โลกสีดำรอบตัวเริ่มแตกสลาย ทุกอย่างพังทลายลง และในพริบตา เธอยืนอยู่กลางโกดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป เธอไม่ได้ตัวสั่นไม่ได้หวาดกลัว ชายปริศนายังคงยืนอยู่ที่เดิม มองเธอด้วยรอยยิ้มบาง ฮ่าฮ่าเธอเข้าใจแล้วใช่ไหม เธอพยักหน้าเล็กน้อย เงาของเธอยังคงอยู่ แต่มันไม่ได้มีชีวิตของตัวเองอีกต่อไป มันคือของเธอ และเธอคือผู้ควบคุม เธอสูดลมหายใจลึก และก้าวไปข้างหน้า พร้อมเงาของเธอที่ติดตามอยู่ทุกฝีก้าว เธอก้าวไปข้างหน้า เงาของเธอขยับตาม แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่สิ่งแปลกแยกจากเธออีกต่อไป มันเป็นส่วนหนึ่งของเธอโดยสมบูรณ์ ชายปริศนายังคงยืนอยู่ที่เดิม รอยยิ้มของเขาเจือไปด้วยความพึงพอใจ เธอพร้อมแล้ว เสียงของเขาสงบนิ่ง เธอหรี่ตามองเขา ยังมีบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ พร้อมสำหรับอะไร ชายคนนั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้น อากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป เงาของเขาหรือความว่างเปล่าที่ไร้เงาของเขา เริ่มก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างที่บิดเบี้ยว บางสิ่งบางอย่างกำลังก่อตัวจากความว่างเปล่านั้น เธอขยับตัวอย่างระวัง ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วโกดัง เธอสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่แตกต่างจากของเธอ มันเก่าแก่กว่า มันดำมืดยิ่งกว่า และมันทรงพลัง เธอบีบกำมือแน่น เงาของเธอเริ่มสั่นไหวราวกับตอบสนองต่อภัยคุกคาม ชายปริศนายิ้มกว้างขึ้น นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ดวงตาของเขาเป็นประกาย โกดังทั้งหลังเริ่มสั่นสะเทือน เธอรู้ทันทีว่าเธอไม่มีทางถอยอีกแล้ว เธอต้องเผชิญหน้ากับมัน ไม่ใช่เพียงเพื่อเอาชีวิตรอด แต่เพื่อค้นหาคำตอบทั้งหมด ว่าเธอคือใคร และแท้จริงแล้ว เงานี้ต้องการอะไรจากเธอ เธอสูดลมหายใจลึก ตั้งท่าเตรียมพร้อม และในเสี้ยววินาทีนั้น ทุกอย่างก็พังทลายลงอีกครั้ง ทุกอย่างพังทลายลง กำแพงโกดังแตกกระจายเป็นเศษฝุ่น พื้นใต้เท้าสั่นสะเทือนรุนแรง ราวกับทั้งโลกกำลังแตกออกเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่า เธอกระโดดถอยหลังอย่างรวดเร็ว สายตายังคงจับจ้องไปที่ชายปริศนา และสิ่งที่ก่อตัวขึ้นจากเงาของเขา มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่มันก็ไม่ใช่เพียงแค่ความมืด รูปร่างของมันเปลี่ยนไปทุกวินาที ครั้งหนึ่งมันดูเหมือนสัตว์ร้ายที่ไร้รูปร่างแน่ชัด ครั้งต่อมามันสูงชะลูดราวกับมนุษย์แต่ไร้ใบหน้า เธอรู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาล หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น เงาของเธอสั่นไหว เหมือนมันเองก็กำลังตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าคือผู้ถูกเลือก เสียงของชายปริศนาดังขึ้น แม้รอบตัวจะเต็มไปด้วยเสียงแตกหักของโครงสร้างโกดัง แต่เสียงของเขากลับดังชัดเจนราวกับกระซิบอยู่ข้างหู นี่คือการทดสอบครั้งสุดท้ายของเจ้า เธอขบกรามแน่น มือกำหมัดจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ เธอไม่ได้ขอให้เรื่องนี้เกิดขึ้น เธอไม่ได้เลือกให้ตัวเองต้องมาถึงจุดนี้ แต่ตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว สิ่งมีชีวิตเงาปริศนากรีดร้อง เสียงของมันแหลมสูงและก้องสะท้อน เธอรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่เงาธรรมดา มันเป็นบางสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากความมืดที่ลึกที่สุด และมันกำลังจ้องเธอด้วยสายตาที่มองไม่เห็น เธอสูดหายใจเข้าลึก เงาของเธอขยับไปพร้อมกับเธอ เธอรู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ในร่าง เธอไม่ใช่เหยื่อของเงาอีกต่อไป เธอคือผู้ควบคุมมัน ดวงตาของเธอเปล่งประกาย เธอก้าวไปข้างหน้า และการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น เธอพุ่งไปข้างหน้า เงาของเธอขยายออกราวกับปีกแห่งความมืด ร่างของสิ่งมีชีวิตเงาปริศนาขยับเข้ามาพร้อมกับเสียงกรีดร้องแหลมสูง มันพุ่งเข้าหาเธอด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เธอไม่ถอยหลังอีกต่อไป เงาของเธอเคลื่อนไหวไปตามสัญชาตญาณ ปล่อยคลื่นพลังสีดำออกไปปะทะกับเงาของมัน เสียงระเบิดกึกก้อง พลังแห่งความมืดปะทะกันกลางอากาศ พื้นใต้เท้าแตกร้าว แรงกระแทกทำให้เศษซากโกดังกระเด็นกระจาย เธอกัดฟันแน่นผลักพลังทั้งหมดของเธอออกไป เงาของเธอพันรอบร่างของศัตรู บีบมันแน่นขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าร่างของมันเริ่มบิดเบี้ยว เสียงกรีดร้องของมันค่อยๆแผ่วลง เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป มันไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าตัวเธออีกแล้ว มันคือเงาของเธอเอง เงาที่เธอเคยกลัว เงาที่เธอเคยหลีกหนีมาตลอด และตอนนี้ เธอได้ยอมรับมันอย่างแท้จริง เงาปริศนาแตกสลายกลายเป็นละอองดำ ลอยหายไปในอากาศ โกดังกลับสู่ความเงียบงัน เธอยืนอยู่ตรงนั้นหายใจหอบ มือของเธอคลายออก เงาของเธอขยับกลับมาอยู่ใต้เท้า กลายเป็นเงาธรรมดาเหมือนที่มันควรจะเป็น ชายปริศนายังคงยืนอยู่ มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว เธอหันไปมองเขา ยังคงมีคำถามมากมายในใจ ทั้งหมดนี้คืออะไร ฉันเป็นใครกันแน่ ชายปริศนายิ้มบาง ฮ่าฮ่า เจ้าจะรู้เอง เมื่อถึงเวลา ก่อนที่เธอจะเอ่ยถามอะไรอีก ร่างของเขาค่อยๆเลือนหายไป เหมือนกับเงาที่ค่อยๆถูกกลืนไปกับความมืด เธอยืนอยู่เพียงลำพัง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป เธอรู้แล้วว่าเธอคือใคร เธอคือผู้ควบคุมเงา และนี่ คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก เธอยิ้มมุมปาก หันหลังเดินออกจากโกดังที่พังทลาย ปล่อยให้เงาของเธอทอดยาวอยู่ใต้แสงจันทร์ และก้าวเข้าสู่เส้นทางที่เธอถูกกำหนดให้เดินต่อไป